สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ กับสิงห์บุรีกลการนะคะ กับยามาฮ่านะคะ ซึ่งเรามาเปิดโฉมใหม่นะคะสำหรับในวันนี้ค่ะแน่นอนว่าเรามาเปิดนะคะโชว์รูมใหม่กันที่สิงห์บุรีกลการค่ะ วันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษค่ะ กับกิจกรรมเปิดโชว์รูมพร้อมทั้งในวันนี้เรามีอาหารและเครื่องดื่มให้กับทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมกิจกรรมกับเราตั้งแต่ตอนนี้แล้ว รวมไปถึงค่ะมีการจับแจกของรางวัลให้กับลูกค้าทุกท่านที่มีการจองรถนะคะตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึงวันที่ 30 มีนาคมวันนี้วันสุดท้ายแล้ว และยังไม่พอค่ะ วันนี้ค่ะเรามีการคืนกำไรนะคะเรียกได้ว่าวันนี้นะคะใครที่ใช้รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าอยู่ สามารถมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันได้เลย 100 คันเท่านั้นค่ะ ท่านใดนะคะที่ใช้ยามาฮ่าอยู่ เรียนเชิญได้เลยค่ะ พร้อมกับนะคะในส่วนของการนั่งรอคอยก็สามารถที่จะไปรับนะคะทางด้านของผัดไทยอร่อยๆ เจ้าเด็ดเจ้าดังจากสิงห์บุรีกันได้เลย หรือจะเป็นทางด้านของเครื่องดื่มเย็นๆนะคะกับสตรอเบอรี่โยเกิร์ตบอกได้เลยว่าสดชื่นซาบซ่าอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะใครที่สนใจอยากที่จะได้สำหรับโปรโมชั่นพิเศษ วันนี้ค่ะเราก็จะมีโปรโมชั่นสำหรับการฟรีดาวน์ให้กับทุกท่านด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะท่านใดที่สนอกสนใจก็เรียนเชิญได้เลยค่ะ ซึ่งในวันนี้เรามีส่วนลดสูงสุดให้ถึง 10,000 บาท ยังไงก็สามารถมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ ห้างหุ้นส่วนจำกัดสิงห์บุรีกลการค่ะ กับดิฉัน นางสาวโชติวีดีจริงค่ะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการตลอดของกิจกรรม กับนิวมาฮ่าของเราในวันนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราได้มีการจัดกิจกรรมนะคะ การเปิดบูธขายสินค้า กับรถจักรยานยนต์นะคะจากค่ายแบรนด์ยามาฮ่ารวมไปถึงค่ะ ให้ทุกท่านได้มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีถึง 100 คัน และวันนี้ค่ะ ลูกค้าที่ได้มีการทดลองขับขี่กับรถจักรยานยนต์ทั้ง 2 รุ่นของเรากันแล้ว ลูกค้าทุกท่านค่ะ ยังจะได้รับสำหรับของที่ระลึกสมนาคุณกลับบ้านกัน เดี๋ยวในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่ทางด้านของนี้รวมไปถึงคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญนะคะมานั่งด้านหน้ากันสักนิดหนึ่งค่ะ เพื่อเป็นสักขีพยานในการเปิดนะคะสำหรับ New Showroom Yamaha ของเราตอนนี้นะคะ เดี๋ยวนี้นำรถจักรยานยนต์นะคะ มารอเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งค่ะ หลังจากจบพิธีการในช่วงเวลา 10:30 น.ไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเปิดทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันค่ะ แต่ในช่วงนี้นะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่อยู่ในโชว์รูมขณะนี้เรียนเชิญค่ะ มามอบนะคะสาธารณประโยชน์นะคะ เป็นการมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ฉุกเฉินค่ะ ในช่วงนี้นะคะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญนะ ขออนุญาตนะคะเรียนเชิญนะคะด้วยค่ะขออนุญาตขอเสียงตบมือให้ด้วยนะคะ ถัดมาค่ะกับทางด้านของคุณภารดีสุจิตนะพิสธรรมนะคะ กรรมการผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดสิงห์บุรีกลการค่ะ ท่านถัดมานะคะกับคุณ พีรพงษ์บุญมากหัวหน้ามูลนิธิร่วมกตัญญูสิงห์บุรีค่ะเรียนเชิญค่ะ ท่านถัดมานะคะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะคุณนพพลเขียวอ่อนค่ะ ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายบริการนะคะบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดค่ะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะสำหรับคุณเดชาแสนทวีลาภนะคะตำแหน่งผู้จัดการกลุ่มงานขายภาคกลางตะวันตกบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดค่ะและท่านสุดท้ายนะคะคุณพนัสแก้วละเอียดนะคะผู้จัดการกลุ่มพัฒนาร้านผู้จำหน่ายห้างหุ้นส่วนจำกัดไทยยามาฮ่าเรียนเชิญค่ะ จะให้ทางด้านของกรรมการผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะสิงห์บุรีกลการนะคะเป็นผู้มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ฉุกเฉินค่ะให้กับทางด้านของมูลนิธิร่วมกตัญญูสิงห์บุรีค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพร่วมกันสักครู่หนึ่งนะคะ ทางด้านของกิจกรรมนะคะต่อไปของเราด้วยนะคะและก็ขอบพระคุณค่ะสำหรับทางด้านของคุณพีรพงษ์บุญมากนะคะหัวหน้ามูลนิธิร่วมกตัญญูสิงห์บุรีนะคะแล้วก็เดี๋ยวนะคะเรียนเชิญนะคะทางด้านของฝ่ายผู้บริหารของเราค่ะกับทางด้านของ คุณทวพลนะคะสุจินพิสธรรมนะคะกรรมการผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดสิงห์บุรีกลการค่ะและนะคะเรียนเชิญคุณนพดลเขียวอ่อนนะคะผู้จัดการทั่วไปฝ่ายบริการบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดนะคะเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะรวมไปถึงคุณพนัสแก้วละเอียดนะคะผู้จัดการกลุ่มพัฒนาร้านผู้จำหน่ายห้างหุ้นส่วนจำกัดไทยยามาฮ่ามอเตอร์นั่นเองค่ะในช่วงนี้นะคะทุกท่านก็ได้อยู่กันนะคะบริเวณนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเรียนเชิญทุกท่านนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะมาเป็นสักขีพยานค่ะสำหรับการเปิด New Showroom Yamaha ต้องขออนุญาตนะคะใช้เสียงสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับ Paper Shooter นะคะอาจจะดังสักเล็กน้อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการให้เสียงสัญญาณนะคะเป็นการนับเขาดาวถอยหลังไปพร้อมๆกันนะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ 5 4 3 2 1 ค่ะ ขอเสียงตบมือให้หน่อยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำการเปิดนะคะสำหรับ New Showroom Yamaha กับห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะสิงห์บุรีกลการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอกราบขอบคุณค่ะสำหรับทางด้านของกรรมการผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดสิงห์บุรีและ กิจกรรมนะคะสำหรับรถกิโลให้กับลูกค้าที่มาซื้อรถนะคะกับยามาฮ่าสิงห์บุรีกลการนะคะตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมค่ะจนถึงวันนี้วันสุดท้ายนะคะใครที่บอกว่าอยากเข้ากิจกรรมซื้อรถจักรยานยนต์จากยามาฮ่าสิงห์บุรีกลการค่ะตั้งแต่วันที่ 1 ที่บอกว่าวันนี้อยากที่จะมาเข้าร่วมกิจกรรมพิเศษก็เรียนเชิญได้เลยซึ่งวันนี้ค่ะเราก็จะมีทางด้านของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องซึ่ง เปลี่ยนให้ฟรีลูกค้านะคะยามาฮ่าทุกท่านก็สามารถมาเข้าร่วมกิจกรรมของเราตรงนี้ได้ต้องบอกว่ารับแค่100 คันเท่านั้นนะคะสำหรับท่านใดอยากจะเดินทางแล้วนะคะสามารถที่จะนำรถจักรยานยนต์นะคะมาประกอบที่ได้เลยนะคะที่บอกว่ายังไม่ได้รับประทานอาหารนะคะช่วงนี้ใครยังไม่ได้ทานอาหารไหมคะ เรียนเชิญได้เลยนะคะ ผัดไทยของเรายังมีอร่อยมากๆหรือจะเป็นสตรอเบอรี่ยำก็ได้นะคะเดี๋ยวเรียนเชิญได้เลยนะคะรวมไปถึงไปนั่งฟังกันข้างในได้นะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยนะคะก็จะเห็นว่าในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะกับโชว์รูมใหม่ของเรามีในเรื่องของความทันสมัยมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแท่นนะคะที่เป็นแท่นแบบไฟฟ้าให้กับรถจักรยานยนต์นะคะ ซึ่งสามารถใช้บริการนะคะกันได้แบบรวดเร็วทันใจมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงค่ะทุกท่านนะคะไม่ต้องมารอในส่วนของด้านหน้าแล้วนะคะก็